คุณผู้ชมครับแม้ว่าจนถึงณขณะนี้หมูจะมีราคาแพงนะครับแต่สินค้าของ Easy ยุคลยังไม่ขึ้นราคานะครับแม้ว่าสินค้าของเราส่วนใหญ่นั้นจะทำมาจากหมูนะครับจะทำมาจากหมูผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมมาโดยตลอดนะครับที่อุดหนุนและก็ชื่นชมรสชาติ ของสินค้าชุมชนที่ผมเอามานำเสนอขายเนี่ย เป็นอย่างดีมาโดยตลอดเป็นอย่างดีมาโดยตลอดถามว่าเอ๊ะทำไมถึง ไม่ปรับขึ้นราคาไม่ลดปริมาณหรือแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่งอย่างใด ไม่ได้รับผลกระทบเหรอได้รับครับ แต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกกับคุณผู้ชมว่าคือถ้ามันไม่ถึงที่สุดจริงๆนะครับผมคงไม่ไปทำอะไรหมายถึงว่าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่า ผมเคยบอกแล้วว่าผมไม่ได้ขายเอารวย ผมไม่ได้ขายเอารวย ถ้ามันพออยู่ได้ผมโอเค หรือช่วงนี้มันเป็นช่วงไม่ปกตินะซึ่งก็ต้องโทษรัฐบาลที่ขาดวิสัยทัศน์ ในการแก้ไขปัญหาอย่างรุนแรงไม่มีความเข้าใจไม่มีความกระตือรือร้น เป็นวิธีการทำงานแบบ ระบบราชการ นะแล้วก็มีการใส่ความคิดที่ผิดๆเข้าไปในหัวสมองบอกว่ามันแพงเพราะกลไกตลาดกลไกตลาดบ้าอะไรล่ะครับขึ้นทีละทุกอาทิตย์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 ขึ้นกระชากกันขนาดนี้มันไม่ใช่หรอกครับมันไม่เคยมีเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ที่ต้องแฉนะผมใช้คำว่าผมก็แฉให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้เห็นทีนี้เมื่อมันเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ขาดวิสัยทัศน์ ผมก็เป็นคนคิดอะไรที่อาจจะมีความคิดไปเรื่อยนะครับก็คือมันไม่ใช่ความผิดของใคร มันไม่ใช่ความผิดของชาวบ้านที่อยู่ๆจะต้องมากินของที่มีราคาแพงแบบนี้เพราะรัฐบาลไม่มีความพร้อม ไม่มีวิสัยทัศน์ในการรับมือปัญหามาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ พอปัญหามันระเบิดออกมาทุกคนก็เดือดร้อนเนี่ยล่าสุดรัฐมนตรีพาณิชย์บอกให้ไปกินไก่ นะจะขายไก่ถูกคือเลอะเทอะนะครับไอ้เรื่องพวกนี้คนมันทำกันได้อยู่เองอยู่แล้วไม่ต้องรอให้คนรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยมาสอนหรอก เหมือนที่ครั้งหนึ่งพลเอกประยุทธ์สอนเนี่ยไปเลี้ยงไก่อะนะครับไม่ต้องสอนชาวบ้านเรื่องพวกนี้เนี่ยคุณทำอย่างกับชาวบ้านเขาโทษนะครับเขาโง่ขนาดนั้นเลยเหรอในความคิดคุณน่ะที่ต้องไปสอนเขาเลี้ยงไก่อะ เขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดกันหมดแล้ว นะของพวกนี้ไม่จำเป็นที่คนเป็นนายกต้องไปพูด คนอยากเห็นความฉลาดความเก่งกาจของนายกมากกว่านี้ อ่ะพูดรัฐบาลแล้วเนี่ยผมก็ถือมันเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลรัฐบาลที่เป็นมือสมัครเล่น รัฐบาลที่ได้เวลาบริหารประเทศชาติมา8 ปีแต่ทำอะไรไม่ดี นะครับแล้วความเดือดร้อนก็ตกมาอยู่ ใน ชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตัวใครตัวมันครับคนรวยก็ไม่เดือดร้อนอะไรคนจนก็ลำบากนะครับทำมาหากินก็เหมือนกันคนรวยก็อู้ฟู่ไปเหลื่อมล้ำกันเข้าไปเจ้าสงเจ้าสัวตัวเล็กตัวน้อยก็รับเงินแจกไปเงินแจกก็เงินกู้เท่านั้นแหละครับประเทศชาติเนี่ยนะครับ จะ เดินหน้าไปสู่ปัญหาเรื่อยๆนะครับ เดินหน้าไปสู่ปัญหาเรื่อยๆปัญหาที่มัน เริ่มก่อตัวขึ้นมามันจะเริ่มปรากฏให้เห็นเรื่อยๆหลังจากที่เวลาผ่านไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ถือว่าเป็นความผิดพลาดของคนอื่นนะผมคิดว่าเป็นความผิดพลาดของรัฐบาล นะครับก็สงสารประชาชนแล้วก็มาคิดผมก็เป็นสื่อ ผมก็เลยไม่ขึ้นราคา นะผมก็เลยไม่ขึ้นราคาถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆนะจริงๆตอนนี้มันก็ที่สุดแล้วแหละ นะครับแต่ไม่ขึ้น เนี่ยให้ดู ไส้อั่ว ชุดละ220เหมือนเดิมครับมี2รสนะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด หมูเลยนะครับเนี่ยหมูล้วนๆเลยครับเนี่ยนะหมูเน้นๆเลยนะครับ ผมก็ได้แต่ย้ำกับทีมผลิตบอกว่าห้ามลดคุณภาพเด็ดขาด นะ ราคา220ถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลนะครับ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคล หรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ในลิงก์ไลน์ นะบอกทีมงานได้เลยว่าสนใจไส้อั่วน้ำหนักครึ่งโลนะฮะจะเอาแบบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับผมก็ได้แต่ย้ำกับทีมงานไปบอกว่าห้ามลดคุณภาพเด็ดขาดนะครับ ต้องคงไว้ผมถือยังไง คือ ที่ผ่านมาเราก็ขายแล้วก็ได้กำไร ชาวบ้านเขาก็ช่วยอุดหนุนเรามาเป็นอย่างดี วันนี้มันไม่ใช่ความผิดของใครเลยไม่ใช่ความผิดของชาวบ้านเลยนะครับ เราซึ่งอยู่ได้เพราะแรงศรัทธาแรงสนับสนุนจากคุณผู้ชม วันนี้ถ้าเรายังทำแบบเดิมไม่ขึ้นราคาและคิดซะว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ้าง ต้องคิดแบบนี้ผมบอกขึ้นมา คิดซะว่าเรา เวลาเราเดือดร้อนเขาก็มาซื้อของเราเพราะเราต้องการรายได้ วันนี้หมูแพงชาวบ้านเดือดร้อน เราก็ ขอ ไม่ขึ้นราคาคงคุณภาพสินค้าเพื่อที่ตอบแทนเขาบ้างเหมือนเอากำไรมาคืนเขาอะ เหมือนเอากำไรมาคืนเขาอะ นี่คือสิ่งที่ผมคิด นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับทีมงานบอกกับ พ่อค้าแม่ค้านะ220นะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับขายเหมือนเดิมหมูเนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนเดิมนะครับถ้าสนใจอยากสนับสนุนไอเดียความคิดแบบผมก็ สนับสนุนเข้ามาได้ก็อย่างที่ผมบอกอะผมมันเป็นพวกบ้านๆนะครับเป็นคนไม่ลีลา นะตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อน ผมขายของมาเป็นปีอ่ะคุณผู้ชมช่วยผมซื้อซื้อซื้อมาโดยตลอด มีกำไรจ่ายทีมงานช่วยชาวบ้านทำรถข่าวปันสุขแล้ววันนี้ในยามที่คุณผู้ชมเดือดร้อนน่ะ นะการที่ผมไม่ขึ้นราคาไม่ลดคุณภาพไม่ลดปริมาณเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผมก็ได้คืนกำไรเหมือนกัน นะ ยิ่งในยามวิกฤตนะ ยิ่งในยามวิกฤตเนี่ยโดยวิธีคิดแบบผมเนี่ย มันจะเห็นถึงความเป็นคน เห็นถึงความเป็นมิตรเห็นถึงความเป็น เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่ชัดเจนที่สุด ในยามวิกฤตไม่ใช่ยามสุขนะครับ220ครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ ไส้อั่วนะฮะมี2แบบนะฮะมีเผ็ดกับไม่เผ็ดคุณผู้ชมก็บอกกับทีมงานเขาได้เลยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาก็ได้หรือในลิงก์ไลน์ชัวร์กว่านะคุณผู้ชมครับลิงก์ไลน์มันจะกดเข้าไปในไลน์เลยเหมือนกับเราคุยไลน์กันนะคุณผู้ชมก็ทักทีมงานเข้าไปหรือไม่ก็ inbox ครับที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ Easy ยุคล หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปตอบรับคือในไลน์กับในกล่องข้อความเนี่ยมันจะค่อนข้างชัวร์นะครับ อีกอันนึง ก็เป็นแหนมแหนมนี่มันทำมาจากอะไรอ่ะคุณผู้ชมครับ นะทำมาจากหมูแทบจะ 100% เลยนะครับ ก็เหมือนกับไส้อั่วนั่นแหละแหนมเนี่ยชุดละ150นะ ชุดละ150นะเนี่ย หนึ่งชุดก็เป็นแพ็คแบบนี้มี15อัน นะครับไม่ขึ้นราคาเหมือนกันไม่ลดคุณภาพห้ามเด็ดขาดนะครับ นะบอกกับทีมงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับชุดละ150นะ เป็นแหนมที่อร่อยมากหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับ เข้ามาในลิงก์ไลน์แล้วก็กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลนะครับแหนมเป็นแหนมหมูนะฮะอร่อยมากอร่อยที่สุดในโลกหลายคนเนี่ยสั่งเข้าไปแล้วบอกว่าโอ้โห นี่พูดตรงๆนะเขาบอกว่าเขาเกิดมาเขาไม่เคยกินแหนมแบบนี้มาก่อนอร่อยมาก เนี่ยตัวโชว์ที่บ้านผมเนี่ยหมดเลยไหมฮะผมกินตลอดนี่ต้องเอารูปภาพใน iPad เนี่ย นะมาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับชุดละ150มีพริกขี้หนูสวนหนังหมู หนังหมูก็ขึ้นราคานะครับนี่พูดตรงๆพริกขี้หนูก็หายาก นะ แถวบ้านนะ หมูเนี่ยก็แพงเห็นไหมครับ ของมันขึ้นหมดแหละนะครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมยังจะไม่ขึ้นราคาเพราะว่า นั่นแหละ ผมมันเป็นคนมีความรู้สึกตื้นตันที่คุณผู้ชมสนับสนุนผมมาโดยตลอดไง นะ แล้ววันนี้ปัญหาอย่างที่ผมเกริ่นนำมันเกิดมาจากรัฐบาล ขาดวิสัยทัศน์เรื่องหมูนี่ชัดเจนครับ หมูนี่ชัดเจนครับถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องของหมูแบบว่า เป็นปัญหา ที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยมันต้องเป็นกันทั้งโลก มันต้องเป็นกันทั้งภูมิภาค แต่อันนี้เขาบริหารจัดการกันได้เรากลับบริหารจัดการไม่ได้ แล้วก็ไล่ให้ประชาชนไปกินไก่อะไรแบบเนี้ย นะครับมันไม่ใช่หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประชาชนเดือดร้อนต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็ยืนยันว่าจะไม่ขึ้นราคาณขณะนี้นะครับจะพยายาม ทำให้ดีที่สุดนะคุณผู้ชมครับจะพยายามทำให้ได้มากที่สุดณขณะนี้ จะยื้อให้ได้นานที่สุดนะเพื่อถือเป็นการคืนกำไร ตอบแทนความรัก ความให้โอกาสที่คุณผู้ชมมีให้กับผมกับทีมงานมาโดยตลอดนะครับ แหนมชุดละ150นะฮะถ้าอยากสนับสนุนสื่อทีมงานข่าวแบบนี้ก็ซื้อเข้ามาได้นะครับและที่สำคัญของทุกอย่างเนี่ยผมเลือกของดีนะครับ ผมเลือกของที่ดีมีคุณภาพ มาให้กับคุณผู้ชมเท่านั้นแล้วก็รายได้อีกเป็นจำนวนมากหลายส่วนเลยนะครับกลับไปที่เด็กในต่างจังหวัดกลับไปที่ชุมชนในต่างจังหวัดเอามาทำโครงการรถข่าวปันสุขต่างๆเนี่ยนะครับ สาเหตุที่ผมกล้าที่จะไม่ลดราคากล้าที่จะไม่ขึ้นราคากล้าที่จะไม่ลดปริมาณเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ได้เอากำไรขาดทุนเป็นตัวตั้งเสมอไป นะ แน่นอนครับทำมาหากินก็ต้องเอากำไรถูกไหมครับ มันถึงจะอยู่ได้แต่มันไม่ต้องทุกวันน่ะมันไม่ต้องทุกครั้งมันไม่ต้องทุกโอกาส เราดูด้วยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่างเรื่องของหมูเนี่ยมันเป็นปัญหาของแม่งรัฐบาลนักการเมืองแล้วประชาชนก็มาเดือดร้อน คนกินน่ะคนกินก็คือคนซื้อเนี่ยเดือดร้อนเบอร์หนึ่งนะเดือดร้อนเต็มๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆก็ให้ผมก็ขอเป็นก็ตัวของเราเองเราจัดการได้ไง องค์กรของเราเองเราจัดการได้ไงก็ขอเป็นสักองค์กรหนึ่งแล้วกันที่ไม่ซ้ำเติมเว้ย เรามันก็เป็นผู้ประกาศข่าวมีรายได้ทีมงานก็ยังมีรายได้เงินทองใช้จ่ายกันอยู่ ไม่ซ้ำเติมชาวบ้าน ไม่เอา ไม่ใช่ความผิดเขาเลยอ่ะ นะ ส่วนผมก็คงไม่ไปบอกให้เขาไปกินปลากินไก่อ่ะนั่นเขารู้อยู่แล้ว นะคือ คนที่ไปบอกคนอื่นเฮ้ยคุณกินไก่สิเฮ้ยคุณกินปลาสิ คือคุณให้ระลึกไว้เสมอนะคุณนี่เป็นคนโคตรดูถูกคนอื่นเลยนะ ดูถูกสติปัญญาคนอื่นเรื่องเท่านี้ทำไมเขาจะคิดไม่ได้ มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขาเองไม่ต้องรอให้รัฐมนตรีพาณิชย์ไม่ต้องรอให้คนดังคนมีชื่อเสียงมาสอนหรอกครับ เขารู้ ทำไมจะไม่รู้อยู่บ้านเนี่ย นะดูทุกบ้านเขาก็รู้กันหมดเฮ้ยวันนี้หมูแพงเฮ้ยเดี๋ยวซื้อปลาดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวซื้อไก่ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนู่นนี่นั่นดีกว่าเขารู้ไม่ต้องไปสอนเขาหรอก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาว่าเกิดรัฐบาลผมก็ไม่ซ้ำเติมนะครับ คิดแบบเนี้ยนี่คือผมไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคนอื่นจะคิดยังไงผมใครจะขึ้นราคาหรือเขามีเหตุผลคนใดผมก็ไม่ได้ไปพาดพิงอะไรเขาแต่ผมกำลังจะบอกว่าผมคิดแบบนี้ แหนมนะชุดละ150ชุดละ150สนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาหรือกล่องข้อความหรือว่าใน inbox ก็ได้ หรือว่าในไลน์ก็ได้ จะขึ้นให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่อีกอันหนึ่ง <laughs> นี่ก็หมูนะฮะแค่หมูไง ชุดละ120น้ำพริกแมงดากับปลาร้านะครับ มีสองแบบนะมีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า มีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้าพร้อมกับแคบหมูทำมาจากหมูล้วนๆเลยนะครับ นะทำมาจากหมูล้วนๆ120เหมือนเดิมครับอร่อยมากครับน้ำพริกเนี่ย ถ้าใครเคยได้ทานเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเป็นน้ำพริกที่ แปลกๆดีนะคือผมเคยบอกคุณผู้ชมแล้วไงว่าปกติผมเป็นคนไม่ค่อยชอบทานน้ำพริกเท่าไหร่แต่น้ำพริกอันนี้ผมกินนะมีแมงดากับปลาร้าสุกนะครับขายเป็นเซตแบบนี้เป็นชุดแบบนี้120 บาท สูตรเมืองน่านครับสูตรของผมทุกอย่างอะสูตรเมืองน่านหมดอะสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดผมเอง นะชุมชน มีแมงดากับปลาร้านะครับคุณผู้ชมจะเอาแมงดาปลาร้าก็บอกทีมงานเขาแล้วก็จะมาพร้อมกับแคบหมูแบบนี้ถุงหนึ่งชุดละ120 บาทนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกล้วย ฉาบอันนี้ไม่ได้ทำมาจากหมูนะ ชุดละ140ได้แบบนี้3ถุง มีเนยกับหวานนะครับคุณผู้ชมจะเอาเนยกี่ถุงก็บอกทีมงานจะหวานกี่ถุงก็บอกทีมงานนะครับกล้วยฉาบนะชุดละ140 1ชุดได้3ถุงเลือกเอาเลยครับ นะ1ชุดมี3ถุงคุณผู้ชมเลือกเอาได้เลยถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจเข้ามาหรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy ยุคล Normal ยุคลหรือด้านล่างครับด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ชัวร์เหมือนกันนะครับ นะได้3ถุงนะ140นะเลือกเอาได้เลยนะครับส่วน หมูเนื้อแดดเดียวผมหมดพอดี นะเดี๋ยวผมก็ต้องสั่งมาเหมือนกันเพราะว่าผมก็ต่อคิวเหมือนคุณผู้ชมเวลาจะกินเวลาจะใช้เนี่ยนะครับไปที่เพื่อนของผมที่ทำอยู่ เนื้อ295หมูเท่าไหร่ หมู250เหมือนเดิมครับ เนื้อ295มีรูปหรือเปล่าเนื้อ295หมู250เหมือนเดิมถ้าไม่หมู250เหมือนเดิมล่ะคุณผู้ชมครับ ก็เหมือนที่โม้ไปเมื่อกี้แหละนะ ว่าไม่ขึ้นครับผมไม่ขึ้น นะผมยังไม่ขึ้นเอางี้คือผมก็ไม่กล้ารับปากนะว่าผมจะทำไปได้นานขนาดไหนแต่เอาว่าณปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยผมไม่ขึ้น อันนี้เป็นหมูที่ผมไปกินมานะตอน คือถ้ามันฟรีซมันอาจจะสีไม่เหมือนแบบนี้นะเนี่ยอันนี้หมูแดดเดียวทอด อันนี้ทอดแล้วนะอันนี้คือถ่ายตอนทอดใหม่ๆตอนที่ยังไม่ได้ใส่ถุงอะนะ ตากเสร็จแล้วทอดจะเป็นแบบเนี้ย ชุดละ250ใช้ส่วนของหมูที่แพงนะครับ แล้วราคาก็แพงด้วย 200 กว่านะครับราคาก็แพงด้วยเนี่ยครับ หมูแดดเดียว คือถ้าเป็นเนื้อเนี่ยสีมันจะเข้มกว่าเนี่ยเนื้อจะเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม เนื้อจะเป็นแบบเนี้ยอันนี้ทอดแล้วนะ เนื้อ295หมู250นะครับ นะน้ำหนัก400กรัมไม่ลดคุณภาพไม่ลดปริมาณ นะทุกอย่างต้องสุดยอดทุกอย่างต้องที่สุดเหมือนเดิมเท่านั้นอ่ะ นะไม่ลดคุณภาพไม่เพิ่มราคาด้วยนะ สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับชัวร์สุดคือสนใจเนี่ยบางครั้งทีมงานเขาไม่เห็นเพราะมันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวนะครับเข้าไปใน inbox ก็ได้กล่องข้อความครับ หมู250เนื้อ295ไม่เพิ่มราคาคุณภาพคงเดิม ทำไมอ่ะ หมูอันนี้หมู นี่ตอนเขาทำ เห็นไหมใช้หมูเน้นๆเลยเห็นไหมครับใช้หมูเน้นๆเลยนะ ไม่ขึ้นราคา ก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนั่นแหละอันนี้เป็นเนื้อนะรูปเนื้อตอนที่เราแพ็คละนะ ก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนั่นแหละว่า ปัญหาครั้งนี้ผมเอาตรงๆเลยนะผมโทษรัฐบาลแบบ เต็มๆเลยนะเรื่องหมูเนี่ยนะไม่มีวิสัยทัศน์เลยในการจัดการปัญหาในการแก้ไขปัญหาและสุดท้ายเพราะความไม่มีวิสัยทัศน์เพราะความไม่รู้เรื่องเพราะความเป็นคนไม่เก่งแต่ชอบบอกว่าตัวเองเนี่ยดีตัวเองเนี่ยเก่ง นะ สุดท้ายยังไงอะครับพลเอกประยุทธ์ไม่เดือดร้อนหรอกรัฐมนตรีไม่มีใครเดือดร้อนหรอกบ้านช่องรวยเป็นมหาเศรษฐีจะซื้อหมูโลเป็นพันเขาก็ซื้อกินกันได้ เขาไม่เดือดร้อนนี่แต่สุดท้ายมันมาตกเอากับใครตกอยู่กับชาวบ้านผมย้ำนะที่ผมไม่ขึ้นราคาเพราะผมคิดถึงตรงเนี้ย ตกอยู่กับชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็ต้องเป็นคนเดือดร้อน ชาวบ้านก็เดือดร้อนอยู่แล้ว เป็นคนยากคนจนอยู่แล้ว ผมเป็นแค่ตัวเล็กๆผมก็ไม่อยากจะซ้ำเติมเข้าไปอีก ถ้าผมขึ้นราคาก็เหมือนกับว่าผมก็เอาตัวรอด แล้วก็โยนภาระทุกอย่างไปที่ชาวบ้านเหมือนเดิม ผมก็ถือว่าเอาไม่เป็นไร ช่วงที่หมูมันไม่แพงมากเนี่ย คุณผู้ชมยังอุตส่าห์อุดหนุนผมซื้อผมก็ได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกไหมครับแล้ววันนี้ถ้าผมจะได้กำไรน้อยลงหรือขาดทุนนะ หรือเท่าทุนหรือขาดทุนนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ลองดูสักตั้งหนึ่ง ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปอีกกี่วันกี่เดือนกี่อาทิตย์ ก็ค่อยๆดูไปก่อน ตอนนี้ยังไหวอยู่ก็สู้กับชาวบ้านไปผมก็สู้กับคุณ คุณสู้กับผมให้โอกาสผมติดตามผมแชร์ข่าวผม ชื่นชมผมผมขอบคุณยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเกิดวิกฤตผมไม่อยาก เป็นวิกฤตของชาวบ้านอยู่แล้วแล้วผมก็จะเอาตัวรอดแล้วก็มาซ้ำชาวบ้านผมไม่ทำครับ ปีที่ผ่านมาผมได้กำไรผมพูดตรงๆผมก็ได้กำไรเอาไปจ่ายชาวบ้านเอาไปจ่ายชุมชนเอาไปจ่ายเด็กทีมงานเอาไปทำบุญเอาไปหล่อเลี้ยงตัวเองเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าทีมงานเนี่ยผมก็ได้มาโดยตลอดเป็นปีแล้วถ้าช่วงนี้ผมจะเสียบ้าง ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการให้ใจกันที่คุณผู้ชมให้ใจสั่งของผมมาเนี่ยนะครับ ทีละไม่รู้จะกี่ชุดต่อกี่ชุดนะครับพูดแล้วก็ซึ้งใจ เห็นแหนมก็อยากกินอันนี้เป็นแหนมเอาไปทอดนะครับแหนมทอดสูตรยุคลเนี่ยทอดให้มันไม่ไหม้หน่อยนะครับมันจะหอม เนี่ยแหนมมาชุดละ150นะ แหนม นะเห็นไหมครับ สวยไหมโอ้คือแหนมผมเนี่ยมันเป็นแหนมสดทำใหม่หมดของทุกอย่างที่คุณผู้ชมกินของผมเนี่ยของใหม่หมดนะครับทำก็ทำยากบริหารจัดการยากต้องใช้ทรัพยากรเยอะเพราะว่าเราไม่ได้ทำทีละเยอะๆเราเน้นสั่งมารีบทำอร่อยส่งให้คุณผู้ชมได้กินของดีที่สุดไงนะ ให้คุณผู้ชมได้กินของดีที่สุด เห็นไหม นี่ในแบบผม ในแบบพรีเซนเตอร์ ฮะลูกชายคนโต <laughs> กินแหนมไงเด็กอายุ 8-9 ขวบแล้ว แต่เขาจะกินแหนมสุกแล้วอองตองเฮ้ยอองฟองนะลูกชาย นะลูกชาย ก็นี่แหละครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยผมมีวิดีโอแล้วก็ เราทำสดใหม่เสมอนะครับไม่ได้ทำของเก่าๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาเจอกับที่ขายของด้วยนะแต่ก็มาบอกตรงนี้แหละว่าไม่ขึ้นราคาของของผมส่วนใหญ่ ทั้งนั้นเลยครับทำมาจากหมูครับ นะอันนี้
เขาไม่ถ่ายหน้าย่าเดี๋ยวก็ถ่ายหน้ากระทะเลย
นี่ตอนทอดเนื้อ ย่าตักเนื้อขึ้นมาหน่อยครับ นะ หมู250เนื้อ295คุณภาพทุกอย่างเหมือนเดิมราคาไม่ขึ้น คุณผู้ชมลำบากเพราะรัฐบาลมาพอแล้ว แค่นี้ก็หนักแล้ว ผมทำอะไรได้ผมก็ทำสละอะไรได้บ้างก็ยินดีที่จะทำนี่คือ Easy ยุคลนี่คือ Easy New นี่คือสินค้าชุมชน ที่เรายืนยันว่าไม่ได้ทำรวยทุกอย่างต้องเดินทางไปพร้อมกัน กับชาวบ้าน ถ้าชาวบ้านไม่มีกำลังซื้อ ผมก็อยู่ไม่ได้ ถ้าชาวบ้านมีปัญหา คุณผู้ชมกำลังประสบกับปัญหาข้าวยากหมากแพง และผมชิงแต่จะเอาตัวรอดอย่างเดียว เมื่อคุณผู้ชมอยู่ไม่ได้ ผมก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีทุกข์เราก็ร่วมทุกข์ มีสุขเราก็ร่วมเสพ ขอบพระคุณมากๆ สำหรับการอุดหนุนสินค้ายุคลตลอด 1 ปีที่ผ่านมา สวัสดีครับ